มึงไม่ถ่ายเองแล้วเพื่อน
อ๋อที่เป็นแบบบอนไซดีกว่าครับ เป็นบอนไซทางเป็น อันนั้นชื่อหยกเลย
กูตามเลย ถอยถอยถอย เดี๋ยวกูกันคนให้เพื่อน มาถ่ายแผนไปที่ต้นไม้ด้วย แผนมาต้นไม้ด้วยแผนมาต้นไม้
นี่เก่งมากเลยเนี่ย ที่กระถางเล็กนี่จะแล้ว ออกดอกได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาไม่
เม็ดเยอะด้วยนะพี่
เออไม่ เก่งนะเนี่ยไม่ธรรมดา
ปกติมันไม่ขึ้นเยอะ
อืม นี่กระถาง เรียกว่าให้คนอยากซื้อเลย
แต่ก็คุยดี
อุดมทรัพย์ทวีคูณ เอ้ยจริงเหรอ
อันไหนครับ
อ๋อ โอเค โอเคโอเคโอเค โอเคดีแล้วดีแล้วเฮ้ยเข้ามาเลยแล้วก็บอกเขาบอกว่านั่นแหละ
เดี๋ยว
โอเค ไอเข้าเปิดประตูใหญ่เลยเข้าประตูใหญ่เลย อ่าเออโอเค มีที่จอดล็อกอยู่ล็อกอยู่ อ่าอ่าเข้าอ่าโจเข้ามาใช่ไหมแล้วก็ขับวนซ้ายแล้วก็
อันนี้มันกันสั่นอะไรใช่ไหม น่าจะ เดานะ
วนซ้ายแล้วก็ตรงเลยพอวนซ้ายพอตามมันจะมีป้ายที่จอดรถจะมีเด็กนั่นอยู่ ที่มีราวกั้น ไปก็ตอนมา
มีแผนเวทีไหม
เดี๋ยวมีคนเขามีทีมสตาฟ
บรรยากาศงานไหม
อ่า
ไม่รู้กูมั่วมีเชื่อกูหมดนะ
โอเคครับสวัสดีครับ
เสียง จริงเหรอ
พี่
เอา ขึ้นไปขึ้นไป
ไปอยู่กับพี่ที อันนี้คืออะไรทีมโซฮะ
แล้วก็ถ่าย
อ๋อแล้วก็คอนเสิร์ตคือตรงข้างหลังตรงนี้ถูกไหมยิงยาว
ใช่
ใช่ครับคอนเสิร์ตอยู่ข้างหลังโอ้ แล้วก็ข้างในจะมีวงดนตรีกับวงดนตรีสองวง
อ๋อ
อะไรนะ ไม่มีทางไอ้สิ่งแวดล้อมไม่มี
กระถางได้นะคะ
เราพูดได้ไหมล่ะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นเวิร์กช็อปครับ
เป็นกระถางต้นไม้ครับแล้วก็เป็นการปลูกต้นไม้ครับ
เป็นกระถางต้นไม้
อ่ะก่อนเข้าอยู่นะพี่พี
ตรงนี้ก็เป็นมงคลครับ ทุกอย่างนะครับ
แบบไม่ต้องดูข้างนอก
อันนี้ก็เป็น
หน้าตาครับเป็นกระถางครับ
ถ่ายอย่างข้างหลัง
นักศึกษาสามารถทำการเป็นกระถางแล้วก็ใส่สีสันต่างๆลงไปได้ครับทำเสร็จแล้วก็จะมีการปลูกต้นไม้ไว้แล้วเป็นไม้มงคลครับ
ยังไง เข้าไปดูแค่
ชื่อจะอยู่ตรงข้างหน้าครับมีเศรษฐีนำโชคบันไดเศรษฐีพวกนี้ครับจะเป็นเซตใช่ครับเสร็จแล้วก็ลูกนักศึกษาก็ใส่ถุงกลับบ้านได้เลย
แล้วมีเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
อ๋อไม่ต้องค่ะอันนี้เป็น
เป็นเวิร์กช็อปอ๋อเยี่ยมเลยนะสุดยอดเลย
บริการฟรี ใช่ครับไม่สนุกสนานครับอย่างโต๊ะนี้เขาคุยกันสนุกสนานมากเลย
ละฮะ
ใช่ครับสนุกสนานเป็นนักศึกษามานั่งเรียนกันครับ โค้ชมีอะไรแนะนำไหมครับมีอะไรแนะนำไหม
ถ่ายดินด้วย
ที่อยากแนะนำอะไร อ๋อมีเจ้าของงาน ครับลองดูได้ครับ
อันนี้ก็เป็นเพื่อนทีมจากมหิดล
อ๋อเพื่อนสมบูรณ์อ๋อโอเค
อันนี้คือขั้นตอนที่เขากำลังลงรองพื้นกระถางครับลงเป็นสีขาวลงเสร็จก็จะลงเป็นสีสันสดใสตั้งแต่ที่ทาง อาคาร
วันนี้ งาน Season Love ก็ ต้องสีชมพูหน่อยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับก็จะมีความหวานหวานเป็นเข้มแชมเปญสดใส
แล้วสีเป็นสีอะคริลิกป่ะ
ใช่ครับเป็นอะคริลิกครับง่ายๆครับ
อะคริลิกด้วย
อยู่ที่ว่าเทคนิคของแต่ละคนจะผสมสีหรือจะมีการ blend สีหรือการไล่โทนสีแล้วแต่ความถนัดหมดเลยครับก็จะมีทางอาจารย์
อ๋อเป็นน้องนี้
ชานนท์ครับ
กรูดเหรอกรูด
ใช่ครับในการช่วยสอนแต่ละ
แต่พอได้มากลายเป็นแอมกรูปแล้วอะ ดูแล้วมืออาชีพทุกคนนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผม โบ๊ทแล้วโบ๊ทเก็บค่าบูธค่าอะไรครับ
อันนี้นิสิตฟรีครับ
ฟรีหมดเลย
ฟรีหมดเลยครับเต็นท์ด้วย
โอ้แล้วนี้ budget โบ๊ท โอเค ก็ อันนี้คือสื่อแล้วทำไมเรามีสีเดียวอ่ะ
จะเป็น
ค่ะแต่ว่าดอกไม้เรามีสีเดียว
ครับผม
อ๋อ
สำหรับใครที่โสดอยู่ใครที่มางานนี้ก็ใส่สีฟ้าครับแล้วก็
ก็ อันนี้เหรอ
อาจจะเจอคนที่ถูกใจในงานนี้ก็เอาดอกไม้เนี้ยเป็นสิ่งที่สื่อรักให้กันครับผมซึ่งงานนี้ก็ คำว่ารักก็มีทั้งหลากหลายรูปแบบครับผมรักที่เป็นความรักแล้วก็รักที่เป็นธรรมชาติด้วยครับ
เอ๊ะรักที่เป็นความรักกับรักที่เป็นธรรมชาติต่างกันยังไงอะ
คำเลยครับผม
ฮะ
รักที่เป็นความรักก็รอเรือไม่อากาศกอไก่
อ๋อรัก
ใช่
อ๋อ แล้วทำไมมันมีแค่สามความหมาย ทำไมไม่เอามากกว่านี้อ่ะ
เดี๋ยวถ้ามากกว่านี้จะ
แบบ เหรอ
งงครับหากันไม่เจอสีอะไร
ใช่ ครับผม แต่ว่าสีที่ขายดีที่สุดเลยก็คือสีฟ้า
อ๋อก็ดี มีสคริปต์เลยนะถาม
อ้าว
ขอบคุณมากนะฮะ
ขอรูปหนึ่งครับ
อ๋อได้ครับ
น้องบอสยืนด้วยนะครับโอเคครับหนึ่งสองสามครับท่านหนึ่งครับหนึ่งสองสาม เดี๋ยวขอถ่ายจากตรงนี้กันขอทีมงานด้วยครับทีมงานทำด้วยครับ
มา
ไหนๆก็มอบเส้นให้พี่เยอะสักเส้นหน่อย
เดี๋ยวเข้ามาก็ได้นะ
อ้าวสีฟ้าโสดเดี๋ยวนะ
ได้ไหม
พี่เนย
มาเป็นกลุ่ม
ครับ งั้นผมเดี๋ยวเอาดอกไม้ไปโปรโมทหน่อยขอ ยืนถือหน่อยครับเดี๋ยวเอาไปโปรโมทครับ ครับค้างไว้นะครับหนึ่งสองสาม
เราไม่เอาเงินไปลงเลยนะ
บอก
ต้องไป